สวัสดีครับ นี่ครูก๊อฟเองนะ สอนจนจะเกษียณแล้วจ้า <laughs> แฟนเพจยังไม่แก่หนีไปไหนใช่ไหมวันนี้เรามาซิ่งกับช่องทุกขทูลนิทานสั้นคติสอนใจเด็กดีแชนแนลกันเลย
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขามีชายสองคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของความชาญฉลาดและกลลวงหนึ่งในนั้นคือสมศักดิ์ผู้ที่มีความสามารถในการเจรจาและการหาทางออกจากปัญหาที่ยากที่สุด ส่วนอีกคนคือสมหมายผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆและชำนาญในการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาชนะทุกสถานการณ์ทั้งสองเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่ต่างพยายามเอาชนะกันและกันอยู่เสมอ วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านประกาศข่าวสำคัญว่าหมู่บ้านกำลังเผชิญกับปัญหาหนักเพราะน้ำในลำธารที่ใช้ในการเกษตรกำลังแห้งขอดและชาวบ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้ตามปกติทำให้เศรษฐกิจในหมู่บ้านตกต่ำลงผู้ใหญ่บ้านจึงตัดสินใจให้สมศักดิ์และสมหมายซึ่งเป็นคนที่มีทักษะและความชำนาญในการแก้ปัญหาทำหน้าที่วางแผนและหาทางแก้ไข เราเชื่อในตัวคุณทั้งสองว่าสามารถทำให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาได้ผู้ใหญ่บ้านกล่าว สมศักดิ์และสมหมายต่างมีความคิดที่แตกต่างกันทั้งสองต่างรู้ดีว่าหากสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้คนในหมู่บ้านจะยกย่องพวกเขาเป็นผู้แก้ไขวิกฤตใหญ่แต่ในใจลึกๆพวกเขากลับไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันและต่างคิดว่าหากต้องร่วมมือกันก็ต้องทำให้ชนะกันให้ได้ สมศักดิ์มีความคิดที่จะขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จากแม่น้ำสายหนึ่งที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านและใช้แรงงานจากชาวบ้านในการทำงานนี้ซึ่งเขาคิดว่าจะสามารถดึงน้ำมาใช้ในการเกษตรได้อย่างมากมาย ส่วนสมหมายมีความคิดที่ต่างออกไปเขาต้องการที่จะสร้างระบบน้ำที่ใช้การประหยัดและหาวิธีการประสานน้ำฝนกับการเก็บน้ำจากต้นไม้เพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดปี เราคงจะทำได้ดีกว่าถ้าคิดต่างกันสมศักดิ์กล่าวถ้าฉันทำแผนของตัวเองคงจะเสร็จเร็วกว่าของนาย ก็อย่าลืมนะว่าฉันเองก็มีทางของฉันที่อาจจะดีกว่าสมหมายตอบกลับหากนายคิดจะชักใยแยกกันอย่างนี้เราคงไม่มีทางออกหรอก แต่ทั้งสองก็ยังไม่ยอมที่จะร่วมมือกันมันเป็นธรรมชาติของพวกเขาที่ไม่ยอมให้ใครได้เปรียบ ทั้งสองเริ่มดำเนินการตามแผนของตนเองแต่ในขณะเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อสมศักดิ์ขุดอ่างเก็บน้ำตามแผนของเขากลับพบว่ามีหินใหญ่จำนวนมากที่ฝังอยู่ในทางน้ำทำให้ต้องหยุดงานชั่วคราวและใช้เวลาในการขุดหินออกเป็นเวลานานและน้ำที่คาดว่าจะไหลมาจากแม่น้ำก็เริ่มลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันสมหมายพบว่าแผนของเขาในการประสานน้ำฝนและน้ำจากต้นไม้นั้นซับซ้อนเกินไปและไม่ได้ผลในทันทีน้ำฝนไม่ตกตามฤดูกาลทำให้ระบบการเก็บน้ำไม่ได้ผลอย่างที่คิด ทั้งสองเริ่มรู้สึกเครียดและไม่มั่นใจในแผนของตนเองทุกสิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นทางออกกลับไม่เป็นไปตามคาด บทที่ 4 การร่วมมือกัน ในขณะที่สมศักดิ์และสมหมายกำลังหาทางออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งสองก็พบว่า หากยังคงเดินแยกทางกันปัญหา ก็จะไม่มีทางแก้ไขได้ทั้งสองต้องตัดสินใจที่จะร่วมมือกันหากต้องการให้หมู่บ้านรอดจากวิกฤตนี้ เมื่อระบบน้ำทั้งสองทำงานได้ตามที่คาดหวังหมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพื้นที่การเกษตร ได้รับน้ำใช้เพียงพอ และเกษตรกรสามารถปลูกพืชได้ตามปกติคนในหมู่บ้านเริ่มมองเห็นถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันแม้ว่าแต่ละคนจะมีวิธีคิดที่ต่างกัน แต่หากร่วมมือกันก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ สมศักดิ์และสมหมายยืนมองการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน และทั้งสองก็รู้ว่าภารกิจนี้ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ แง่คิด สุภาษิตไก่เห็นนมงูงูเห็นนมไก่ สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม และความชาญฉลาดหากไม่รู้จักร่วมมือกัน ก็อาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้การมองเห็นคุณค่าของกันและกัน และการทำงานร่วมกันจะช่วยให้เราพัฒนาผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและดีกว่า